สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับ ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ เขามาเยี่ยมคอกพีพีฟาร์มนะครับคือคอกนี้นะครับเพิ่นเฮ็ด โรงเรือนแบบประหยัดนะครับ งบในการเฮ็ดโรงเรือนงัวเพิ่นแค่10,000 บาทนะครับแล้วก็โรงเรือนแพะเพิ่นแค่5,000นะครับเดี๋ยวเพิ่นสิมีวิธีเฮ็ดแบบใดนะครับมีวิธีประหยัดต้นทุนแบบใดเดี๋ยวเราจะไปชมคลิปนำกัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แนะนำตัวนะครับ
ผมวีรัตน์ครับ เป็นพี่พี่ฟาร์มครับเพิ่งเปิดใหม่นะครับ
โอเคเปลี่ยนชื่อฟาร์มแล้วแม่นบ่ครับ
ครับ เปลี่ยนชื่อฟาร์มครับเป็นพี่พี่ฟาร์มครับ
พีพีฟาร์มนะครับแต่กี้เป็นวิรัตฟาร์มนะครับ
ครับผม วีรัตน์ฟาร์มเป็นพี่พี่ฟาร์มเพิ่งเฮ็ดได้ประมาณสักเดือนครึ่งนี่แหละครับ
พีพีฟาร์มนะครับ เดือนเคิง
ครับผม
นะครับเอางัวเข้ามาใหม่
เอางัวเขามาใหม่นำครับงัว6ตัวครับงัว6 ตัวนี่ก็ประมาณ140,000นิดๆครับ
งัวหกตัว ครับ
แล้วก็โรงเรือนที่สร้างไปก็ประมาณหมื่นต้นๆนะครับ
ประมาณหมื่นเนาะ
หมื่นต้นๆครับ
เนาะมีแนวคิดจังไดเกี่ยวกับการเฮ็ดโรงเรือนนี่เนาะ
โรงเรือนนี่คือเน้นที่ประหยัดครับแล้วเอาวัสดุที่หาได้ในท้องถิ่นครับแล้วก็พวกสังกะสีนี่ก็เอาของมือสองแหน่นำร้านของเก่าแหน่สินะครับมาประยุกต์ใส่เอานะครับ ประหยัดที่สุดคือผมบ่เน้นค่อยเน้นโรงเรือนปานใดนะครับส่วนมากสิเป็นเน้นทางของทางงัวมากกว่าครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับ ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มารีวิวคอกนะครับคอกราคาบ่ถึง10,000 บาทนะครับ อันนี้ นี่คือ โรงเรือนเพิ่นนะครับ เพิ่นเฮ็ดในราคาบ่ถึง10,000 บาทนะครับ ใส่เสาปูนครับ เสาปูนนี่ สี่เสานะครับ เสาปูนสี่เสา แล้วก็ เป็นกันสาดนะครับ อันนี้ เฮ็ดกันสาดออกมาประมาณ1.50 เมตรนะครับ เป็นโค้งไม้ยูคานะครับ ตัวนี้โค้งไม้ยูคาเสาด้านหน้าเป็นไม้ยูคานะครับสามเสา ตัวนี้เป็น ห้างเฟื่องเพิ่นนะครับ ห้างเฟื่องเพิ่นใส่ ไม้ไผ่นะครับ เป็นห้างยาว เดี๋ยวมาเบิ่งข้างบนนะครับ อันนี้ ข้างบนเพิ่นเฮ็ดเหล็กผสมไม้นะครับ ตัวเหล็กผสมไม้นะครับ แล้วก็เป็นไม้ยูคานะครับ สังกะสีเป็นสังกะสีเก่านะครับ เพิ่นว่างบหมด8,000 บาทนะครับหม่องนี้ ตัวนี้ รู้สึกว่าสิกว้าง กว้างประมาณ6เมตรนะครับ6คูณ6นะครับประมาณ6คูณ6 คอกเพิ่นนะครับใส่เลี้ยงงัว6ตัวนะครับ เจ้าของฟาร์มเพิ่นนะครับเจ้าของคอกเพิ่นนะครับ คือเพิ่นมีทุนอยู่200,000นะครับ งัวนี่เพิ่นซื้อมาในราคาประมาณ150,000นะครับ150,000บ่แม่นครับงัวเพิ่นซื้อมา140,000นะครับ คอกนะครับเพิ่นก็เฮ็ดเบิด ตีไป10,000เพิ่นว่านะครับเพิ่นให้ประมาณเงิน200,000เพิ่นก็เหลือ50,000นะครับ คือใส่อยู่นี่เบิดไป150,000 บาทนะครับซื้องัว6ตัวนี่ในราคา140,000นะครับแล้วก็เฮ็ดคอกเฮ็ดโรงเรือนนะครับ เบิดประมาณ10,000นะครับ 8,000 ถึง 10,000นะครับ นี่ฮางเฟืองเพิ่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ด้านข้างนะครับเพิ่นเอา ไม้ไผ่มาเฮ็ดนะครับ มาเฮ็ดรั้วกั้นนะครับ ไม้ไผ่มาเฮ็ดรั้วกั้น เฮ็ดแบบประหยัดนะครับพ่อแม่พี่น้องก็สิเห็นว่าเงิน200,000นะครับอันนี้เพิ่นมีงบตั้งงบไว้200,000นะครับ เพิ่นซื้องัว140,000นะครับได้ทั้งเบิด6ตัวนะครับ แล้วก็เฮ็ดคอกเบิด10,000นะครับก็เป็น150,000นะครับเดี๋ยวสิพามาเบิ่งงัวเพิ่นนะครับอันนี้ นี่คือ อยากให้พ่อแม่พี่น้องเห็นนะเห็นว่านะครับ คันเฮาเฮ็ดโรงเรือนเบิดหลายนะครับเฮาก็สิได้งัวน้อยนะครับตัวนี้เพิ่นก็ได้งัว ก็ถือว่าหลายอยู่นะครับแล้วก็เงินเพิ่นก็ยังเหลือนะครับ คันพ่อแม่พี่น้องมีเงิน200,000นะครับอันนี้ก็ คันไปเฮ็ดโรงเรือนเบิด100,000นะครับ ซื้องัวมาอีกงัวพ่อแม่พี่น้องก็สิได้น้อยลงนะครับตัวนี้ก็ที่ผมพามาเบิ่งรีวิวหม่องนี้นะครับก็สิให้พ่อแม่พี่น้องเห็นว่านะครับโรงเรือนนั้นเฮาก็บ่ได้จำเป็นแฮงนะครับขอให้มันมีสภาพแข็งแรงนะครับเฮาก็มาเน้นงัว เป็นหลักนะครับเพราะว่างัวมันสามารถขายแล้วก็เฮ็ดกำไรให้เฮาได้นะครับ ขาย หมุนเงินหมุนหยังขึ้นมาได้นะครับตัวนี้ อันนี้ก็เป็นข้อคิด อีกอย่างหนึ่งสำหรับพ่อแม่พี่น้องมือใหม่นะครับว่า มีเงิน200,000นะครับ ได้งัวส่ำใดเฮ็ดโรงเรือนส่ำใดนะครับก็ให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งนะครับ ที่เฮาเป็นมือใหม่มือหยังนี่นะครับ นี่ฮางเฟืองเพิ่นก็ดูแข็งแรงนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ตัวนี้ นี่ฮางเฟืองเพิ่นนะครับดูแข็งแรงสภาพแข็งแรงนะครับ อันนี้ ฝั่งนั้นนะครับจะเป็นด้านหน้าคอกเพิ่นนะครับ สามารถเปิดปิดได้นะครับคอกเพิ่น เปิดปิดได้ ตัวนี้ก็เป็น กันสาดนะครับหม่องนี้เพื่อสิเวลา งัวกินเฟืองกินอาหารนะครับเวลามีหน้าฝนนะครับฝนก็สิบ่ถืกเฟืองถืกอาหารเพิ่นนะครับ เพิ่นก็ออกแบบไว้นะครับ ตัวนี้ก็คือ วิรัตฟาร์มนะครับ จริงๆเรา มีแนวคิดจังไดครับจังไดหันมาเลี้ยงงัวครับ
ก็ศึกษาเบิ่งในคลิป YouTube แหน่ครับ ไปเบิ่งในหม้องหลายๆหม้องมาครับ ศึกษาเบิ่งว่าเพิ่นเลี้ยงมาเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็ดีจั่งซั้นอยากลองก็เลยลองเบิ่งนะครับมันสิดีคือเพิ่นว่าบ่
ลองเบิ่งเนาะ
ลองเบิ่งครับมันสิดีคือเพิ่นว่าบ่นะศึกษาเบิ่งหลายๆคลิปเอาเบิ่งในคลิป
คิดว่า รายได้สิเป็นจั่งใดน้อ
รายได้ก็บ่ทันรู้เดะตอนนี้เราเพิ่งเลี้ยง
คือเลยเพิ่งเลี้ยงเนาะ
<laughs> บ่ทันรู้ต้องเบิ่งไปยาวๆครับของม่วนนี่เบิ่งนี่ยาวๆครับเบิ่งไปเรื่อยๆครับของม่วนนี่
เบิ่งไปเรื่อยๆ
น่าจะผมว่าน่าก็ประมาณส่ำฝากเงินในธนาคารนี่แหละครับตัวนี้
ก็น่าจะ ส่ำฝากเงินเนาะ
ครับส่ำฝากเงินในธนาคาร
แต่ว่ามันอาจสิออกดอกออกผลดีกว่าไปฝากเงิน
ครับผมว่าจั่งซั้น
เพิ่นว่าจั่งซั้นนะครับเพิ่นก็เลยหันมาฝาก
<laughs> ก็เลยต้องหัดเลี้ยงเบิ่งนะ
หัดมาหัดเลี้ยงนะครับ อันนี้ใหม่ๆนะครับ
มือใหม่มือใหม่
มือใหม่ได้2อาทิตย์หรือยังครับ
ตัวนี้ได้เอามานี่บ่ถึง2อาทิตย์เดะ
บ่ถึง2อาทิตย์เนาะ
เอาได้อาทิตย์เดียว
กำลังได้อาทิตย์เดียวนะครับ เดี๋ยวเพิ่นคืบหน้าจั่งใดนะครับสิพาพ่อแม่พี่น้องเข้ามาเบิ่งฟาร์มเพิ่นใหม่นะครับ วิรัตฟาร์มหรือว่าอิหยังเกาะ
พี่ฟาร์ม
พีพีฟาร์มนะครับชื่อฟาร์มเพิ่น
ป้ายก็บ่ทันมีดอก
ป้ายก็บ่ทันมีดอกครับนะครับ
คือผมบ่เน้นค่อยเน้นโรงเรือนปานใดนะครับ ส่วนมากสิไปเน้นทางของทางงัว ทางงัวมากกว่าครับ
อืม
ทางงัวทางหยังนี่ครับมากกว่าแล้วก็
นี่คือเราขอให้สภาพแข็งแรงเนาะ
ครับสภาพแข็งแรงอยู่ได้บ่ตากแดดตากฝนงัวบ่ตากแดดตากฝนนี่นะครับ
บ่เป็นอันตรายกับสัตว์เลี้ยง
แม่นครับ
ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ
ปลอดภัย ก็ตอนนี้กำลังปรับปรุงไปเรื่อยๆอะครับเฮ็ดไปเรื่อยๆเอา บ่ทันได้ดีปานใดนะ <laughs> ยังมือใหม่อยู่ครับยังมือใหม่อยู่
ยังมือใหม่อยู่นะครับ
ครับยังมือใหม่อยู่เพิ่งเลี้ยงได้เดือนกว่าๆ
เดือนกว่าๆนะครับงัวเพิ่นนะครับเอาแล้วแพะล่ะครับ
ครับผม
แพะ
แพะนี่ก็เน้นทางโรงเรือนก็ประหยัดคือกันครับ แพะก็ประหยัด
โรงเรือน โรงเรือนนี่เพิ่นก็ประหยัดนะครับเพราะว่า
ประหยัดคือกันครับ
เคยออกคลิปไปแล้วเนาะ
แม่นออกคลิปไปรอบนึงแล้วครับ
เอา
ประหยัดคือกัน
ประหยัดคือกันนะครับโรงเรือนเพิ่นเฮ็ดงบ5,000นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเบิดแค่5,000
5,000 กว่าบาทประมาณ 5,000 กว่า
5,000 กว่าแล้วนะครับเพราะว่าต่อเติมมาอีกนิดหน่อย
5,000 กว่า ต่อเติมไปอีกนิดหน่อยครับ
ครับ
เพื่อให้มันหลบแดดหลบฝนได้ครับ
ลบแดดลดฝนนะครับ อันนี้ แพะจักตัวครับตอนนี้
ตอนนี้มีแพะอยู่7 ตัวครับ7 ตัวแพะ7ตัว
แพะ 7แล้วก็สิเอาเข้าอีก
เสียเขาอีกประมาณ6ตัวครับ
เอาเข้าอีกประมาณ6ตัวนะครับ
ครับรออีกสักเดือนประมาณเดือนครึ่งครับ
เดือนครึ่งเนาะเพราะว่าทางฟาร์มเพิ่นสิให้มาเพิ่นก็ขออนุบาลเพิ่มอีก
ครับอนุบาลเพิ่มไปอีกเพราะว่าแพะมันยังน้อยอยู่นะครับ
เพิ่นย้านเอามาแล้วมัน
บ่รอ
บ่อ้วนนะครับบ่อ้วนย้านมันกระแดงนมนะครับเพิ่นเลยขอเลี้ยงต่อนะครับ ตัวนี้ มีหยังแนะนำพ่อแม่พี่น้องบ่
ก็คันถ้าทุนบ่หลายก็เฮ็ดส่ำผมนี่ก็ได้ครับบ่เป็นหยังครับเฮ็ดค่อยๆเฮ็ดค่อยๆทำไปครับเดี๋ยวก็เรียนรู้ไปนำนะครับม่วนนี่มันบ่
เออ
เรียนรู้บ่มีวันจบแล้วครับม่วนนี่เฮ็ดไปเรื่อยๆครับคือจั่งเรียนหนังสือนี่แหละครับ
เฮ็ดไป เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ
ครับเฮ็ดไปเรื่อยๆครับ
เฮ็ดไปเรื่อยๆโรงเรือนนะครับคันไปเน้นแรงนี่เราก็สิ
เรียนรู้ไปเรื่อยๆ
สิได้งัวหน่อยเนาะ
ก็ได้งัวน้อยโตครับ
ได้งัวหน่อยโตสมมุติว่ามีเงิน200,000มีเงิน200,000ส่ำกันกับเจ้าเนาะ
ครับ
คันเฮ็ดโรงเรือนเบิดแสนกว่าบาทสิได้งัวจักโตก็สิได้งัวโตเดียวเด้เนาะ
ก็ได้งัวผมว่าก็จะเป็นโคมหนึ่งนะครับ
เป็นโคมหนึ่ง
ของโคมหนึ่ง
นะครับแต่ว่า
แม่ลูกโคมหนึ่งเท่านั้นแหล้ว
อันนี้เพิ่นได้มาถึง6โตนะครับแล้วก็เงินยังเหลืออีกนะครับ
เงินเหลืออีก50,000
50,000นะครับเงิน200,000เพิ่นนะครับพ่อแม่พี่น้องก็สามารถเอาไปเป็นแบบอย่างได้นะครับมื้อนี้ผมก็พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งนะครับ เดี๋ยวถามเพิ่นเพิ่มเติมเกี่ยวกับแพะนี่เลี้ยงยากบ่มือใหม่
แพะนี่ก็ ศึกษาไปเรื่อยครับผมก็บ่เก่งปานใดเนาะผมก็บ่ได้เก่งก็ศึกษาไปเรื่อยครับ
บ่ได้เก่ง จักเดือนแล้วคือเฮาเลี้ยงเนี่ย
ตอนนี้ผมเลี้ยงไปก็ประมาณเดือนหนึ่งครับแพะตัวนี้แพะเดือน
แพะได้ประมาณเดือนนิดๆนะครับ
นิดๆครับเดือนนิดๆ เดือนนิดๆท้องหมดแล้วครับ
แต่ว่ากระท้องเบิดแล้วเนาะ
แล้วก็มีแม่สาวมาตัวเอาเขาใหม่นำตัวหนึ่งครับแม่สาว
ท้องเบิด แม่สาวเพิ่นนะครับอยู่ทั้งพูนนะครับเอาเขามาใหม่
เขาใหม่ เขาก็ได้4 เดือนแม่สาว
แม่สาวเพิ่นกำลังอายุ4 เดือนนะครับ นี่โรงเรือนเพิ่นเฮ็ดแบบง่ายๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่ก็ห้างให้มันกินโรงเรือนแพะเพิ่น หม้องนี้ก็เป็นไม้ไผ่นะครับตัวนี้เป็นห้างหญ้านะครับ แล้วก็ เพิ่นเฮ็ด พ่อแม่กับพี่น้องก็สิเห็นเป็นยกสเต็ปนะครับ เป็นแคร่ขึ้นมานะครับ แคร่ ไว้ให้แล้วก็เฮ็ดกรงเนาะตัวนั้นเฮ็ดอนุบาลบ่
เฮ็ดไว้สำหรับแพะท้องคลอดใหม่ครับตัวนั้น
เป็นคอกคอด
คอกคลอดครับแล้วก็เตรียมไว้คอกคลอดแล้วก็คอกพวกที่
คอกคอด คอกอนุบาล
อนุบาลแพะน้อยครับตัวนั้นที่เตรียมไว้ แต่ว่าตอนเอาไปขังไว้คือแพะที่ว่าเพิ่นบ่ค่อยกินหญ้ากินหยังนะครับกินบ่สู้หมู่สินะก็เลยเอาไปแยกเพิ่นไว้นะครับ
เอาไปเลี้ยงเอาไปแยกหมู่ไว้
แยกหมู่ไว้ครับตัวนี้
เพราะว่า
แยกไว้
หมู่มันซนเนาะเวลากินอาหารนะครับ
แม่นครับแล้วผมก็ย้านมันแทงมันหยังนำนะเป็นแพะแทะไอ้แพะท้องนำนะ
อ๋อ
แพะท้องนำย้านมันแทงลูกนะ
อ้ายเพิ่นย้าน มันแท้งนะครับมันแท้งมันหยังนะครับ เพิ่นก็เลยไปอนุบาลไว้ก่อนนะครับ จากที่เฮาได้คุยกับพี่วิรัตนะครับเจ้าของฟาร์มเพิ่นนะครับก็คือเฮาสิได้เห็นอย่างชัดเจนนะครับก็คือเพิ่นมีงบในการเลี้ยงงัวนี่200,000 บาทนะครับแต่ว่าเพิ่นได้ลงทุน ไปกับคอกนี่แค่10,000 บาทนะครับแล้วก็ที่เหลือเพิ่นได้งัวนะครับ6ตัวในราคา140,000เพิ่นเหลือเงินอีก50,000 บาทในกระเป๋านะครับเพื่อสิ ใส่ในการจัดการในการเลี้ยงต่อไปนะครับแพะเพิ่นก็คือกันนะครับโรงเรือนเพิ่นใส่งบแค่ 5,000 กว่าบาทนะครับ ในการเลี้ยงแพะ 6-7 ตัวนะครับตัวนี้เพิ่นก็ คือเน้นสภาพคอกที่แข็งแรงนะครับ บ่เป็นอันตรายต่อสัตว์นะครับพอหลบแดดหลบฝนได้นะครับ พอมีกำไรเราจึงขยับขยายไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้ก็คือข้อคิดที่ดีจาก พี่วิรัตนะครับพีพีฟาร์มนะครับมื้อนี้ผมบารุซีเกตนะครับก็จบคลิปแล้วก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปเลยนะครับสวัสดีครับ ขาดว่าแต่อยู่ต้นนี่มา